สวัสดีค่ะช่องแม่ดา กกอกนะคะ
ไปเช็ดมา
เอาค่ะคุณกีเข้ามา
ไปเช็ดมาแม่
คุณกีจะพูดหรือยัง
เอาเก้า เอาคุยเอา
อ๋อ ถือกัน
แม่
เรียกกันแม่บ้านนะ
อะไรกล้องกล้องกล้อง
ห้องเรา
น่าเสียบแรงเลย
ป้าเลย
เออรู้แล้วนะหน้าที่
ไปทางนู้นไปทางนู้นอย่ามาใกล้คอยเจ้า
ผมผมผมต้องรูทีนครับ
เออรูทีนไป
เปลี่ยนชาติเปลี่ยนชาติ ไปที่เฟกก็ได้
เอาคุณนิวเข้าไปเด้อ
เอากระซ่าหน่อยเดี๋ยวนะ
คุณนิวด้วย ไปนิว โดนหน้าแม่สั่งแล้วก็ไปเลยนะ เออ
จะร้องเพลงให้ฟังแน่เนี่ย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ อ่าไปของมัน
เก็บไว้ของเขาเด้อป้าเด้อ
นะ
นี่นะคะอันนี้ก็เป็นที่
เออใส่ใส่กระเป๋าเสือไม่ได้หรอ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปคิดมาเอาเด้อกล้องนี่เด้อ
นะ
คิดมาเอากล้องไทยนี่
กล้องไพ่ค่ะโอ้ยเอฟซีไข่เว้นหัวแหละคุณยายเบิ้งเบิ้งไข่ให้จูกระเจ้าไปจะแพงเนี่ย ฮะ ไม่ ลุง หันหลังมาดู
เอา
หันหลังมาดู เป็นตะยางน้ำกลนเลยเนาะ
ป้าแตนบอกว่าเป็นตาเดินตามหลังนะคะ
มันจะดึง
เพราะว่ามีซอง
นี่ลุงก็ รอกินข้าวปุ้นเหรอลุง นะ รอกินข้าวปุ้นบอก ฮะ มันจะกระเบื้องกล่องแน่เหมือนกันเน็ตเขามีเราพี่น้องแล้วทับลาจุปันเนี่ย ที่ประมวลศาสตร์แกมาสั่น ได้กับใส่กระตือกระตือก็เล่นไหนไม่ซ้ำนี่
นี่นะคะป้าแตนก็น่ารักมากเลยนะคะ
อันนี้ อันนี้กินได้เลยหรือยัง
เป็นยังไงวันนี้ เป็นยังไงมันน่ะ
นะพี่นิว
หายใจลงหรอบ่มีมาแล้ว มาสั่น จะ จะเอาข้าวปุ้นไปให้สมควรแล้วก็ซองให้ป้าแตน
ครับผมไอยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ
โอ้ยจะเป็นหัวหลัง
แล้วก็ลุงพลป้าแตนนะครับ ร่วมรับประทานอาหารด้วยนะครับ ผมตอนนี้ตักกินได้เลยนะครับ ผมแล้วก็ ยกออกไปด้านนอกนะครับ ผมเพื่อ
อ๋อวันนี้วันนี้ป้าจะห่อและห่อใหญ่ห่อ
ห่อเมื่อบานแล้ว
ซอยสิบบาทกับห่อ้
โอ ซอยสิบบาทต่อห่อ
ห่อร้อย ซอยสิบห่อร้อย
<laughs> ซอยสิบห่อร้อยโอ้แน่นอนในหลีเนาะเจ้าเนาะ
แมน ซอยสิบห่อร้อย ฮะเอาไม่บอกนั่นไม่ไม่ใช่
โอ้ห่อร้อยอีหลีห่อร้อยอีหลี
นี่น่ะห่อร้อยอีหลีน่ะ มึง
โอ้จุบง
ห่อร้อยอีหลี
จุบง
ค่ะนี่ข้างนอกสำหรับที่นี้ก็ขอฝากไว้ในนะทุกคนแล้วก็จะ
มันก็ต้องสีลงไปครับต้องแสดงจาก รายการ
เชฟเดี๋ยวเอาตรงนี้แหละเนาะสะดวกลงเนาะ
มากค่ะสำหรับวันนี้นะคะงานดีๆนะคะแล้วก็
ครับผมเอออันนี้กำลังแสดงลงครับ
คุณลุงครับ
อันนี้ลงลงครับลงครับ
ผิดแก้แล้วก็
คุณลุงครับขออนุญาตครับ
อันนี้อันนี้มอบให้ลุงเหรอคะ
ไม่รู้ไม่ยังมาเนี่ย
ป้าแตนรับไอ้กระเช้าให้ได้ครับ
คุณลุงครับ เดี๋ยว
อ๋อ
คือกระเช้ากระเช้าเร่งด่วนครับ
ขอมอบกระเช้า กระเช้าพิเศษ
กระเช้าพิเศษ
กระเช้าพิเศษเร่งด่วนครับ
มอบให้คุณลุงพลนะครับแล้วก็ป้าแตนนะครับ
อ๋อ
สุขภาพนะครับร่างกายแข็งแรง
ใช้พอดีเลย
ครับผมก็ผลิตภัณฑ์ของใบมั่งมีและกาแฟกกอกนะครับ
งาม
ไม่ทันนะ
ต้องขอบพระคุณคุณลุงนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ใช่พวกเราอยู่ใกล้กันอยู่แล้วจ้า
มากครับ
หันมาฝั่งนี้ด้วยค่ะ
เอาไปเลย ประธานไป
ฮะ
เอาใส่ถุง
คนก็ไม่ได้มาเมื่อคืนไหม
เนี่ย คุณขีได้มอบให้
ฮะ
จะให้ออกซื้อแล้ว
นะคะกระเช้า
อาแมนบอก
ใช่ไหมล่ะ
ไม่คืนก็ได้เดี๋ยวพี่ชิดไปเอาใส่ส้มตำ
สร้างมาเลย
ตาฮอกับฮออร่อยไม่แห้งเหรอแม่
มา
สบายหลาย จะมาดื้อมันจะเรียกกับพ่อ
เอาจะพามา
อันพ่อต่างหากกินต่างหากพ่อ
อันจังสันละป้ากินเป็นมูยูทูบเบอร์มันแน่
นี่นะคะของคุณขีมอบให้ลุงพล
นี่นี่ถ้าก่อนอยู่
ยูทูบเบอร์มันสิประกล้ากิน
ป้าแตนนะคะ
นี่จะเก็บไปให้ย่าย
เออให้ย่ายให้ตา
เอาอันนี้ขึ้นเลยได้นี่
ขึ้นแล้ว
อันนี้ขึ้นจ้ะ
อันนี้คืนนะคะ
พี่ชิดก็ได้โอ้
ขึ้นทันที
ย
ไม่รับคืนนะคะ
แรกมันจะไปเบิร์ดเกรงใจ
พี่ชิดนี่ก็ได้นะเดี๋ยว
อันพ่อจะไม่ให้ย่างดูแม่เป็นจักรอบมันย่างไปเก็บของอันพ่อเลย จ้าทำไปยังแบบว่าใดของ
เดี๋ยวพี่อ้นเอามาให้ป้าเร็วพี่อ้นพี่อ้นพี่อ้น
โอ้โอ้โอ้ ต้นสายไปยัง
อันนี้อันนี้ก็ถือไปน้ำคนมันก็ได้
จะมันแน่ไปจะ
อันนี้ถือไปบ้านไหนก็ได้ครับผม เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวถือไปบ้านไหนครับ
ไปป้าได้ขอบคุณเดี๋ยวมากิน
โอเคครับ
ครับเชิญรับประทานอาหารนะครับ
อ้าวตักเลยครับ
ขนมจีนนะครับ
เอาเอาตักตักกินได้เลยนะครับตักแล้วก็หาที่
ตักเลยไปตักกินข้าวเลย
ลุง
นั่ง
ได้เลยหรือจะห่อหรือจะอะไรก็เอาได้เลยนะ
ตักเลย ลุงตักก่อนเลย
ลุงตักก่อนเลยลุงแบกมา
ลุงตักก่อนเลย
กินเลยกินเลย
นะคะ
ไปถึงไปลูก
กินเลยไปกินเลยไปเลย
เอาเอาไปบ้านนะลูก
กินเลยไม่ต้องเกรงใจเอาเลยลุยเลย
ไป
อยากให้ลุงกินก่อน
พี่หมูไปเสิร์ฟป้ากับลุงนะครับขนมจีน
อยู่กับลุงเด้อ
เอาไม่กิน
ลุงอยู่ตรงนี้แหละ
น้ำน้อยขนมจีนนะคะ
นี่นะคะอ๋อคุณเมเดย์ตักก่อนนะคะมาค่ะ
น้ำมีน้ำมี มีน้ำฟรีสั่งเลยนะครับ
มีน้ำฟรีด้วยนะคะสั่งเลย จ้าได้เลยจ้า
อ่ะ ยูทูบเบอร์ก็เริ่มทานกับทานข้าวกันเลยนะครับ ขนมจีนนะครับผลไม้นะครับ ลุยเลยครับลุยเลยไม่ต้องรอครับ เรารวมตัวกันนานก็เดี๋ยวจะเป็นประเด็นนะครับ
เอาพวกเจ้าอยู่นี่ก็ได้แต่แล้ว
ตักแล้วก็นั่งทานนะครับ ในจุด ไปจุดมันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการนะครับ
นี่นะคะตักได้เลยนะคะ
ช่วยกัน เรื่อง social distancing นะครับ ตักเลยครับ
ขอบคุณยาเอ็นนะ
คิดว่าตัวเองกินหมดก็ตักเลยครับ
จะมอบอะไรให้ครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับร้านกาแฟกกอกนะครับ ที่ เลี้ยง ขนมจีนนะครับ รางวัลนะครับให้กับยูทูบเบอร์นะครับคนที่เข้ามา ร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับ
น้ำน้ำก็ทานได้
มีทั้งผลไม้นะครับอ่าน้ำก็มีนะครับน้ำดื่มน้ำดื่มฟรีใช่ไหมครับ แต่กาแฟต้องสั่งใช่ไหมครับ อ่ากาแฟก็ฟรีนะครับ นะครับได้ได้ยินทุกคนนะครับ ทยอยกันเข้าไปตักเลยครับ น้องพลอยกินเยอะๆนะลูก แอนทานได้ไหมขนมจีน
จะเอานมจีนไปยำค่ะ
อ๋อนมนมจีนทำทานได้เหรอ
ยำ จะเอาไปนมจีนไปยำ
ไม่นมจีนนี่เป็นเจไหม
เฉพาะเส้นกับผัก
ขนมจีนเป็นเจเหรอ
เจค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะมาร่วมรับประทานขนมจีนกันนะคะ
เจเหรอ
เป็นข้าวขนมจีนทำจากข้าวปุ้น
คุณกีเรียงนะคะ
ข้าวปุ้นคือข้าว
คนเอาไหม
โอ้ยมันก็หาย อ่าตักคนอื่นตักก่อนเลยค่ะตักก่อนเลยค่ะ โอ้ย จะวางไปทั่วที่ประแดนมันก็หายหมดแล้ว เหมือนอยู่ดีแหละ ไม่จะไม่เหมือน แต่เจ้าจะไปวางตรงไหน ของมันเหมือนกันหมด ถ้าวางข้างมันไม่เหมือน เขียนไว้ก็ไม่อยู่เนี่ย มัดไว้อย่างเงี้ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับซอง